วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีมติเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมารับวินิจฉัยประเด็นว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สี่ มาตราว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด หรือไม่ โดย สี่ มาตราประกอบด้วยมาตรา สามสิบหก เป็นบทบัญญัติที่กำหนดให้ผู้สมัคร แนะนำตัวได้ตามวิธีการและเงื่อนไขที่กกต.กำหนด หรือบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ผู้สมัคร จะช่วยเหลือผู้สมัครในการแนะนำตัวต้องปฏิบัติตามวิธีการและเงื่อนไขที่กำหนด ส่วนมาตรา สี่สิบ วรรคหนึ่ง สาม มาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง สาม และมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง สาม เกี่ยวข้องกับวิธีการเลือกระดับอำเภอ ระดับจังหวัดและระดับประเทศที่กำหนดให้ผู้สมัครแต่ละกลุ่ม ผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอ ผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัด ลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกินสองคนและไม่เกินสิบคน โดยจะลงคะแนนเลือกตนเองก็ได้ แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกินหนึ่งคะแนน ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด หรือไม่ โดยให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.จัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน ห้า วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือเพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อไป ล่าสุดวันนี้นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.กล่าวสั้นๆถึงเรื่องนี้ว่าตนได้ลงนามในการจัดส่งเอกสารชี้แจงถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้ว คาดว่าจะส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญภายในวันนี้ วันที่ สิบ มิถุนายน ส่วนรายละเอียดขอยังไม่ตอบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้านี้ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยสี่มาตราดังกล่าวข้างต้นต่อมาทางกกต.ได้มีการประชุมเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นเลขาธิการกกต.ได้แถลงในวันเดียวกันว่าที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์และเดินหน้าจัดให้มีการเลือกสวระดับอำเภอเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีเหตุผล สี่ ข้อคือ หนึ่ง ศาลระบุว่ายังไม่ปรากฏว่าจะเกิดความเสียหายร้ายแรงยากแก่การเยียวยาได้ในภายหลัง สอง เหตุผลในการรับคำร้องระบุว่ายังไม่มีเหตุจำเป็นที่ ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ตามกฎหมายจนไม่อยู่ในวิสัยที่จะเยียวยาในภายหลัง สาม รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบพรปประกอบรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ต้องส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบความชอบ ซึ่งพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวที่ใช้สำหรับการเลือกสวครั้งนี้ก็ผ่านขั้นตอนนี้มาแล้ว และ สี่ ณ วันนี้กกต.กำลังปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย ออกโดยชอบด้วยรัฐสภา ซึ่งคือกฎหมายการเลือกสวฉบับนี้ พร้อมย้ำว่าหากวันข้างหน้าถ้ามีเหตุจำเป็นอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ กกต.คงใช้อำนาจตามหน้าที่ที่มีในการแก้ไขปัญหานี้